สวัสดีครับ เราใกล้จะถึงวันคอนเสิร์ตแล้วนะครับ รู้สึกว่าเทปนี้จะ on วันที่ สิบสอง ใช่ไหมฮะ รู้สึกว่า on วันที่ สิบสอง ก็คือพรุ่งนี้จะเป็นวันคอนเสิร์ตของเราแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ห้องซ้อมเต็มเสียงนะครับ ที่ทาวน์อินทาวน์ของป้าอู้นะครับผม วันนี้เราไปซ้อมกับพี่ๆ Soul After Six ครับ แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้ตีกลอง พี่สูตี คราวนี้ก็เลยมานั่งทำเท่ sound นะ เท่อะเหมือนเป็นอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเขายังไงกันนะครับผม
เจ้าพระยาฉันล่องลอยเมื่อได้มองสบตาในคืนที่บอกรักกันครั้งแรก ฉันเป็นคืนที่แสนงดงามแต่เวลาไม่นานเราก็จากกันไป จะได้พบเธออีกไหมเธออยู่ที่ไหน วันที่เธอลาฉันนั้นจะพาเธอกลับรออยู่ตรงนี้ ริมเจ้าพระยาจะยืนอยู่ที่เดิมก็จะรอเพียงแค่เธอ
คอนเสิร์ตใหญ่ไม่ได้มีแค่พวกเราสี่คนครับยังมีนักดนตรีมืออาชีพอีกมากมายที่ร่วมงานกับพวกเรานะครับคนแรกนะครับอาวุโสก่อนเลยนะครับเอาเป็นพี่ปีก่อนละกัน
ดีครับดีครับ มืดจ้ะ
พี่ปีนะครับก็เป็นมือคีย์บอร์ดแล้วก็มือเปียโนมือ synthesizer นะครับของ Jetset'er วันนี้ก็ได้รับเกียรติมาร่วมงานกับเราตั้งแต่กาลครั้งสอง Tattoo Cover มาแล้วแล้วก็มาเล่นครั้งนี้อีกสองครั้งติดแล้วนะครับส่วนมาทางคอรัสบ้างคอรัสนี้ครับผู้หญิงคนแรกเลยสวยสุดในวงนะครับเพราะมีผู้หญิงอยู่คนเดียวนะครับ
ครับ ครับ
พี่เติ้ลนะครับจากวงเวนนะครับผมอ่าแล้วก็ใส่แว่นคนนี้ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณเทนมัสคาเทียนเองนะครับ ไม่ใช่นะครับอันนี้คือคุณโอจากวงเวนนะครับผม ส่วนคู่แฝดนะครับเราเรียกว่าคู่แฝดนรก
ทำไมนรกฮะ
ครับเพราะว่ามันหล่อนรกเลยครับผมแล้วน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยจาก Summer Stock นะครับผม
ครับ
เยี่ยมมากขอบคุณมากให้เกียรติพวกเรามากคนสุดท้ายนี่ไม่พูดไม่ได้ สามครั้งมากับเรามาตลอดนะครับเป็นเป็นเหมือนกับผู้ใหญ่ประจำวงนะครับผมก็เอ่อเหมือนกับยังไงก็ต้องมีเขาอ่ะคนนี้
อ่า
ครับ
เป็นเทพเจ้าอะคูสติกนะครับคุณเอ็ดดี้สกุลชายชูทพลนะครับผม นี่ ครับผม
แล้วก็
แล้วยังมีจริงๆเรามีเครื่องสายนะครับแต่ว่ายังไม่มาเพราะถ้าเกิดมาตรงเวลาจะไม่เรียกเครื่องสาย
อ่ะ ครับผม
จะเรียกเครื่องตรงเวลานะครับผม
อันนี้เอานี่มึงคือเครื่องสายนี่เอง
ใช่ครับผมเรียกเครื่องสาย
อ่ะนี่
ดิมเอกเครื่องสาย
ก็คือพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมตรง ใช่ไหมฮะนี่คือเทปที่จะออนวันที่สิบสองกันยานั่นคือพรุ่งนี้แล้วนะครับก็นี่คือทีมงานส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีอีกมากมายเวทงเวทีเลยสวยมากแต่อาจจะไม่ได้เก็บให้ดู
อ่า
นะแต่สวยจริงๆเดี๋ยวไปดูกันที่งานนะครับเจอกันครับผม
เครื่องสายสี่สิบกว่าชีวิตนะครับ ยังไม่มาเพราะเครื่องสายครับ
จะยืนอยู่ที่เดิมก็จะรอเพียงแค่เธอกลับมา วันที่เธอลา ทำทั้งวันเก่าที่รักของเรารออยู่ตรง นี้ ริมเจ้าพระยา จะยืนอยู่ที่เดิมก็จะรอเพียงแค่เธอกลับมา เธออยู่ที่ไหน วันที่เธอลาฉันนั้นจะพาเธอกลับมารออยู่ตรงนี้ ริมเจ้าพระยาจะยืนอยู่ที่เดิมก็จะรอเพียงแค่เธอกลับมา
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ซ้อมกันวันนี้นายเอสครับ อันนี้ครับ เป็นไงบ้างฮะนะพร้อมยังฮะ
ครับ พร้อมแล้วครับ
เฮ้ยเสียบปลั๊กมาได้
เสียงไม่ออก
ทุเรศเป่ง โคตรเท่ ทางนี้ครับทางนี้คุณจ้ำคุณจ้ำเป็นไงบ้าง พร้อมยัง
ก็มีเสียงออก
ไม่ได้ถามว่าเบสมึงพร้อมยังถามพร้อมจะไปคอนเสิร์ตหรือยัง
พร้อมอยู่แล้วดิยังไงก็พร้อม
นะ ใกล้แล้วนะ
โอ้ยใกล้อยู่แล้วเป็นว่า
ครับ พรุ่งนี้แล้วครับ คนนี้ครับ ขาดไม่ได้ครับ พี่ปรีนะครับ เห็นไหมฮะ พี่ปรีนี่
เย้พี่ปีเย้
พี่ปรีนี่
เอาเสียงปรบมือให้พี่ปีหนะครับผม
ไม่ถามอะไรมากครับ คนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วนะฮะเขามีแฟน ให้มาให้กำลังใจนะเป็นชาวญี่ปุ่น
ครับผม
ครับผมแล้วคุณรัฐเหรอฮะ
แน่นอนครับ
มีแฟนมาให้กำลังใจหรือเปล่า
ไม่ใช่ชาวญี่ปุ่นนะ
ไม่ใช่เหรอ
ของพี่ปีเขาครับผม อีกกี่วันนะพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมพรุ่งนี้แล้วนะฮะ ก็ใครที่ยัง
พูดใส่ไปทำไมพูดใส่กล้อง
ใครมึงบอกกูเสียงเบาไง
อ๋อโอเค
ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ หน้างานมีขายไหม
น่าจะมีน่าจะมี
น่าจะมีขายไปดูกันได้เพราะว่าเราพร้อมเมื่อกี้เราก็ซ้อมกับโซซิกไปแล้ว แล้วที่ผ่านมาก็มีกับ The Richman Toy กูกูเหนื่อยแทนคนวิปครีมากตอนนี้มี The Richman Toy นะฮะมีพี่เล็กมีสงกรานต์มาแล้วนะครับดูภาพไปนะครับก็เพลงที่เราอัพไปเรื่อย
แต่วันนี้วันนี้ที่ซ้อมกับริชแมนทอยเมื่อวานที่ซ้อมกับริชแมนทอยนี่ก็สนุกมากแต่ว่ากล้องไม่ได้มาถ่าย
ครับผม
ครับผมส่วนวันนี้กับโซอัตซิก็สนุก
โอ้โหใครคิดว่าโซอาซิกจะเล่นให้ดูตรงนี้
เออ
ทำบุญ
ยืนดูระยะประชิดเลยอะ
ทำบุญมาด้วยอะไรนะฮะ
ยอดอ่ะพี่บิ๊กนี่ต้องว่างถ่ายรายการนะถ่ายละครเพื่อที่จะมา
ใช่ แล้วคิดดูวันนั้น วันนั้นน่ะซาวเต็มเต็มๆสุดยอด
เออ สุดยอด
ว่ามีคนตายแล้วตอนนี้
ครับ
อันนี้พร้อมยัง
อันนี้พร้อมเรียกครับ
พร้อมไหม
พร้อมพร้อม บอกวิทย์ได้ที่รอไอสัตว์คุยเรื่องเฮียนี่มันทอนมีนะนี่ไอ้เฮีย โซซิกแม่งกลับไปแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมดิ
สามไหม
โทษครับที่ผมพูด มันไม่ไม่ดีครับ ก็พร้อมแล้วครับ สิบสาม กันยายนนี้เจอกันแน่นอน ปิดเปรี้ยมาเลย
เอาสงกรานต์ว่าไงสงกรานต์
แล้วเจอ
ครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้พร้อมแล้วเราพร้อมแล้วครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม เฮ้ยมาแล้ว
ได้มาแล้วได้มาแล้ว ไม่มาเหมือนเดิม